ดวงจิตของเราเนี่ยรีเซ็ตมันซะ เวลาใจเราเป็นต้องทำระหว่างใจเป็นสมาธินิ่งลงไป ถ้าใครที่มาฝึกกับพระอาจารย์แล้วจะเดินในพุทธานุสตินะนึกถึงคุณพระเจ้าจิตนิ่งขึ้นไปนะพอจิตนิ่งขึ้นไปเราก็อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า ขึ้นชื่อว่ากรรมชั่วใดๆที่มีมาทั้งหมดตั้งแต่อดีตชาติตอนต้นจนถึงบัดนี้ หรือจะส่งผลต่อไปในภายภาคหน้า ขอให้หมดสิ้นไปจากดวงจิตข้าพเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วต่อจากนั้นไปบันทึกความดี หนีกันได้นะ เพราะจิตใสนิ่งสะอาดแล้วเหมือนดวงจิตเรากลมใส จิตนี่เหมือนแผ่นดิสเหมือนคาสเซ็ตเทปสมัยก่อนเวลาเราซื้อเพลงมาเราอยากจะอัดเสียงเราก็กดอัดแล้วก็ร้องไป ปะโถนึกว่าเพราะว่าเขาฟังที่ไหนได้ทิ้งเลยเทป เพราะสู้เขาไม่ได้นะ ท่านจิตเหมือนกัน มันรีเซ็ตใหม่ได้ มันตั้งค่าได้ เหมือนที่พระอาจารย์บอกแล้วว่าถ้ารีเซ็ตให้อยู่ในปัจจุบันหรือตั้งค่าไม่ได้องคุลิมานเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ เพราะเขารีเซ็ตได้เขาตั้งค่าใหม่ได้ พอเราอาราธนาบารมีพระเสร็จแล้วเราก็บันทึกไปใหม่เลย อันที่หนึ่งนะต้องเอาอันที่หนึ่งนี่สำคัญต้องบันทึกไว้ ข้าพเจ้าเป็นผู้คิดดีพูดดีทำดี บันทึกตรงนี้ก่อน อันดับที่สองเราเป็นโรคอะไร เราก็ต้องบันทึกไปว่า อันดับที่สองข้าพเจ้าเป็นคนไม่มีโรคร้าย อันดับที่สามข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อคำว่าคล่องตัวนี่มีเงินมีทองมั่งมีสีสุขไปไหนมีคนต้อนรับ อันดับที่สี่ใส่ความปรารถนาลงไปว่าปีนี้ขอให้ทำธุรกิจรุ่งเรืองการค้าขายดี มีกำไรสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่โยมอย่าบอกไปเดี๋ยวหาว่าด้อยค่า จะบอก10 ล้านบอกแม่ฉันทำ100 ล้านก็เอาเข้านั่นอีกนะไม่เป็นไรไม่รู้โยมทำอะไรก็ใส่บันทึกไป